ท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งวันนี้พวกเราเจอ map อะไรไม่รู้ Unacceptable Tower ซึ่งมันแปลว่าอะไร แปลอังกฤษไม่เก่ง โอเค เข้ามาในเกมแล้ว โอเค อันนี้คือโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ มันโหลดเสร็จแล้ว โอเค เวลาแป๊บหนึ่งโอเค กอดมันให้คืออะไรถ้ามีคนตาย มีคนตายได้ไง มีคนตายเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมเห็นต่อหน้าต่อตา มันมีคนตายตรงนี้เลย กอดมันให้หมายความว่าอะไร เอ้ยปิด มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าอะไร โอเคลอง เอ้ยไอ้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  มันเลือดลด ยืดยืดยืดโอเค ไม่กอดดีกว่า มันเลือดลดเอ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันหด มันหด นี่สวัสดีเพื่อน โอเค ตรงนี้มีปุ่ม10 9ขี้อะไร เค ไปไปเออ ไอเกมทำตกใจหมด เลย โอเค ไปกันเรื่อยๆ easy easy เออ easy วะ ที่ไหนเนี่ย โอเค ต้องมาทางนี้ โอเค มาทางนี้ใช่ไหมโอ้ยเผือกกัดฟัน โอเค มาตรงนี้ใช่ไหม โอเค มาตรงนี้ yes sir โอเค มาถึงสีฟ้าแล้ว และตรงนี้คืออะไรฮะ เว้ย ใครบ้าจะไปผ่านได้อะเพื่อนทำไง เพื่อนมันไปไง อ่ะเพื่อน มันไปไง อ้าว อุ้ย เพื่อนลอยได้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเราได้ เฮ้ย เฮ้ยมัน เออคนทำไมกระเรียน โอเค ไปกันเรื่อยๆ เอ้ย โอเค อันนี้คือแมปที่ทำให้พวกเราเกิด อย่ากระโดด กระโดด โอเค โอเค ไงต่อ อ๋อ มีรู โคตรตาถั่วเว้ย มาอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย นั่งได้เดี๋ยว อ๋อมันต้องกระโดด กระโดด แล้ววาร์ปมันอยู่ที่ไหนเนี่ย เคมากระโดดกันต่อฮึบ แหลก แหลกอะไรไม่รู้แต่โคตรเสียว <gasps> นี่อะไรเนี่ย เล็กเท่ากับแผ่นกระดาษเฮ้อเอ้ย เพื่อนลอยได้อีกแล้วโอเคสงสัยเขาน่าจะเกรียนนะ นี่เอ๊ะนั่นไง ไม่เอ้ยเกือบตกนึกว่าจะตกซะอีกเอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย เหมือนเลเซอร์ที่มันกลิ้งลงมา มันจะไม่ตัดคลิปนะ นอกจากถ้าเกิดผมตก โอเคอุ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ โอเคแต่มันเด้งขึ้นมาข้างบนนี้เลย โอเคแล้วพวกเราต้องทำอะไร กดปุ่ม4ปุ่มโอเค นี่ โอเคไปกันอีกเนี่ยปุ่มอยู่บนนั้นใช่ไหมโอเค ไปกัน ได้นะ มันจะแกล้งได้ไง เอ๊ะ อันนี้กระโดดกากเอง ผมเห็นมันมีคลิปหนึ่งแล้วมันมีคนคอมเมนต์มา มันมีคนคอมเมนต์มาว่า พี่มันมีของแท้ปล่อยออกมาแล้วนะ Friday Night Funkin' คืออันไหนมันคืออันไหนส่งมาให้ดูได้ไหม มันคืออันไหนอะ คือไหน เดี๋ยวผมจะลองอัดดูนะว่ามันคืออันไหนมันจะมีเดี๋ยวผมจะอัดคลิปหนึ่งว่ามันคืออันไหน เฮ้ยเพื่อนไปทางไหนเอ้ย มันจะมีเดี๋ยวผมจะอัดคลิปว่ามันคืออันไหน ให้ท่านผู้ชมโหวตว่า1 2 3หรือ4หรืออะไรเนี่ยมันต้องไปทางไหนอะเพื่อน เอ้ยมันน่าจะไปทางนี้เอ้ย อึบ ฮึบ โอเคไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอเคพวกเราต้องไปตามหาปุ่มเอ้ยหลวง มันไปไหนมันไปทางไหนมันไปทางไหนเพื่อนมันไปทางไหนอะ เพื่อนมันไปทางไหนอะ เพื่อนมันไปทางไหน เอ้าไปทางนู้นเหรอ อ้าว เอ้า ไม่เห็นรู้เลยมันมาทางนี้ได้อึ๊บ เกลียดอ่ะ อุ้ยเกือบล่วงนี่ไงกดปุ่มได้แล้วแล้วไงต่อโอเคต้องไปกดอีก สองปุ่มโอเค มา เก็บนี่ ต้องทำอะไรอ่ะ ฮะ เพื่อนทำอะไรเพื่อนมันทำยังไง เพื่อนมันทำยังไง เบร ฮะหรือจะทำให้ตัวเราตกลงไปข้างล่างใช่ไหม พวกเราต้องลงไปข้างล่างอะ เพื่อนลงไปข้างล่างงั้นแสดงว่าพวกเราต้องลงไปข้างล่าง ใช่ไหมเนี่ยวีอ่ะอ้าว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กดปุ่ม เมื่อคุณ ให้ เมลิน ไปช่วยคุณหา เมลินไหน เมลินไหนเอ้ยลงไปดิ เมลินไหน ไม่เนี่ยเขา AFK เหรอ AFK แกล้งเขาหน่อยละกัน เออ เออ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  I believe เขาลงไปละโอเคไปกันต่อเอ้า อะ มันมีทางโผล่มา โอ้น่าจะกดได้แล้วมั้งปุ่มไม่รู้มันทำไงเอ้ยพื้นหาย พื้นหายรีบไปรีบไปรีบไป โอ้ shit เบร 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 มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่าเกมไหนไอ้ Friday Night Funkin' ของแท้ เบสยา เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เขียนว่าอะไรอ่ะ อย่าอะไรไม่รู้อ่ะมันเร็วมากโอเคกดปุ่ม เบรอู้ โคตรเจ๋ง ประเด็นคือมันโคตรสูงจะขึ้นไปไงอึบแบบนี้ใช่ไหม นี่อึบ ฮึบโอเค มันก็ไม่ยากมากนะ มันก็ไม่ยากนะเกมนี้ อึบฮึบ มันเกมคล้ายๆแนว Slap Tower แต่แค่เกมนี้มัน คนทำแบบเกรียนเราไม่ใช่คนเล่นเกรียนเราเคต้องไปทางไหนต่อต้องไปทางนู้น ตกใจหมด เฮ้ยกินนี่เกิดอะไรขึ้น ไม่น่ามีอะไรมั้ง เคฮึบ ฮึบ เฮ้ ฮึบ ฮึบ หวัดดีเพื่อน เพื่อนเขาอยู่กับเรามานานมากเลยนะเอ้ยมองข้างบนเบ้อเฮ้ยเฮ้ยออกทางไหนเฮ้ยเพื่อนทำไงอะเพื่อนเพื่อนอ้าวไม่นะ อ้าว อ้าวมันกระเรียนแล้วนี่หว่า โอเคเพื่อนแล้วเพื่อนออกมาก่อนเราเพื่อนไปไหนแล้ววะ เพื่อนหาย โอเคเพื่อนไปนู่นเร็วจัง เร็วเกินอุ้ยอ่ะอุ้ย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 มันเล่นให้เราตกใจกับหัวใจวาย เพื่อนไปนู่นเร็วจัง เพื่อนไปอย่างเร็วอะ เฮ้ยแหลก เพื่อนลอยได้เอ้ย มันต้องมาทางไหนทางนี้ เพื่อนอะ ไอ้ นี่มันทำตกใจอีกแล้ว ชอบแกล้งแบบให้มันหล่นแบบทำท่าเหมือนเราหล่นแต่ไม่ได้หล่น เพื่อนไปไหนแล้ววะเอ้ย นี่ไงโดนแกล้งละแกล้งแบบเดิมอะแบบพอเขาทำแบบบล็อกหายเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำให้ตกใจ เฮ้ยตกใจเล่นๆแค่แกล้งเล่นๆเอง แค่แกล้งเล่นๆอ่ะแค่แกล้งเล่นๆไปกันต่อ ฮัลโหล โอเค ซึ่งมันจะไปจบเมื่อไหร่ โอเค โอเค อะไรอะ คำแนะนำ พูดตรงไม่ใช่คำตอบเสมอไป ฮะ ฮะ ฮะ1 ชั่วโมง โอ้ย1 ชั่วโมงตาม ถามจริงดิ เฮ้ย มันมีเงาเดิม ใช่ มันคือเงาเดิม มันคือเงาของเราเองใช่ไหม มันคือเงาของเราเองใช่ไหม นั่นนะเออใช่ มันคือเงาของเราเอง แล้วประเด็นคือเราอยู่ที่เดิมมาหลายนาทีแล้ว ออกยังไง หรือว่า ใช่ ใช่จริงด้วย ใช่จริงด้วย ไม่ นะ ถามจริง เคยมีคนแอดมา เกมนี้มีไว้เพื่อ ผมก็จะอัดไฟดีได้ฟังกินดีกว่าอีก ประเด็นคือมันไม่มี checkpoint I hate you โอเค มัน ประเด็นคือมันต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะ เอ้ย อีกแล้ว ไม่ โอเค มันต้องเริ่มใหม่ถึงนี่เลย โอเค ขอไม่พูดแล้วกัน ตัดข้ามไปเลย ท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่จุดเดิมที่ผมตายแล้ว โอเค ไปกันต่อ เอ้ย มันทำให้ผมเลือดลด โอเค มันทำให้ตกใจ นี่หวังว่าจะไม่ตกอีกรอบหนึ่ง ไม่อยากให้ตกสีนี้อีกรอบหนึ่ง โอเค โอเค ด่านนี้ง่าย โอเค ด่านนี้ง่ายมาก โอเค ไปกันต่อ ไปไปไป อะไรเนี่ย ถ้าเกิดผมเหยียบนี่ โอเค นี่ อุ๊ย นั่นเป็นส่วนที่เจ็บ โอเค อึ๊บ ดึง โอเค วาร์ปมาเลยเหรอ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ เกมนี้มันก็ไม่ยากมาก แต่แค่ท่านผู้ชมต้อง อย่าตื่นตระหนก โอเค ได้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  Hello world เราจะขึ้นไปไงอึบฮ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 ึบมันน่าจะขึ้นได้นะนี่ฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยฮึบฮึบต้องทันมัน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  ฮึบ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 เฮ้ยโอเคช่างมันเถอะเหมือนมันจะบังคับให้ไปทางนี้ดึง ดึงนี่ขึ้นมาละ ขึ้นมาถึงสีฟ้า ขึ้นมาถึงสีฟ้าแล้วผมก็ล่วงลงมาครั้งนี้ เพราะว่าคนทำแมปกระเรียน <coughs> โอเคกลับมาที่เดิมละ ไปกัน ลุย รัวๆผมต้องไปให้จบให้ได้ไม่งั้น ท่านผู้ชม ต้อง ถ้าเกิดผมผ่านท่านผู้ชมต้องกดไลค์ให้ผมนะ หรือกดแชร์ subscribe ก็ได้นะโอเคไปกันต่อเอ้ยมีอะไรร่วงมาไหม เว้ย มีกับดักซ้อนกับดักแล้วมันก็ร่วงมาสองอันเลยนะ ฮึบ และฮึบอุ้ยเสียว เสียวเสียวตูดอ้าเสียวอุ้ยว้าไม่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านผู้ชม ผมล่วงลงมาในข้างล่างสุดเลย รอบหน้าผมต้องมาล้างแค้นเกมนี้ให้ได้รอเจอ EP 2ได้เลยนะเพื่อนถั่วเขียว